มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แห่ซื้อเลขอายุหลวงปู่สุขเกลี้ยงแผงค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพจ Facebook พระอริยเจ้า รายงานข้อมูลว่าพระครูพิสุทธิ์พรหมวิหาร หรือว่าหลวงปู่สุขโกวิโท เจ้าอาวาสวัดป่าพรหมนิมิตร ตำบลหนองไฮ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งแดนอีสาน ละสังขารแล้ว สิริอายุ แปดสิบแปด ปี ห้าสิบเจ็ด พรรษา ข้อมูลจาก วัดป่าพรหมนิมิตรหลวงปู่สุขโกวิโท ระบุว่า หลวงปู่สุขอาพาธด้วยโรคหัวใจและโรคปอด และเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศรีสะเกษมาเป็นระยะเวลาหลายเดือน และอาการทรุดหนักลงเรื่อยมา แต่ท่านยังสามารถให้ธรรมะ และให้พรแก่ศิษยานุศิษย์ได้ค่ะ ต่อมานะคะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลวงปู่สุขมีอาการไม่รู้สึกตัวและมีอาการเหนื่อยหอบ และในวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที หลวงปู่สุขนั้นก็ได้ละสังขารจากไปอย่างสงบค่ะ สำหรับกำหนดการพิธีพระราชทานน้ำหลวงสงศพพระครูพิสุทธิ์พรหมวิหาร หรือว่าหลวงปู่สุขโกวิโท จะมีขึ้นในวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที โดยขณะนี้ศิษยานุศิษย์ได้เคลื่อนย้ายสรีระสังขารหลวงปู่สุขกลับมาตั้งบำเพ็ญกุศล ที่ศาลาการประเรียนวัดป่าพรหมนิมิตรแล้ว ทั้งนี้มีชาวคอหวยนะคะได้นำเลขอายุท่านไปซื้อ นั่นก็คือ แปดสิบแปด นั่นเองค่ะ กราบสาธุค่ะ ทางนี้นะคะเป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ